รับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีนะครับผมต้อนรับสู่เจ้าสายลุยนะครับสวัสดี FC นะท่านทุกท่านนะครับผมพ่อผมก็ลุยงานกันนะครับผม FC นะทุกท่านทุกคนนะครับ
เป็นไงครับผม
พ่อลงมาเถอะให้เจ้าเค้กมันทำ
เออเนาะเจ้าเค้กก็ได้เลยครับผม
เราก็มานั่งพักก่อนสิ
ใช่
เจ้าเค้กมันจะได้สูดไอไอ้ธูปอ่ะมันก็จะได้หายใจโล่ง
โอ้แจ๋วเนาะว่ามันสูดไม่ได้แล้วดูจากทรงแล้ว
ๆมาเออมันจะได้ไม่มีกลิ่นนาน
70ครึ่ง
ครึ่งตัดเลยกันนะครับผม
มันจะได้
ขอบคุณนะครับผม FC นะรักทุกท่านนะครับผมที่อยู่ผมเจ้าสายลุยนะครับผม
ใช่ไหม
ขอบคุณ FC นะรักทุกท่านทุกคนนะครับผมน้องเรียกตาเหล็กนะครับผม
ตัดเหล็กยังไงให้โลกจำตีลังกาตัด
70ครึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ไหมยังพง70เท่าไหร่นะ
70ครึ่ง
ตัวจะไปตัด71ไหน
75มันบ่
70ครึ่ง
ครึ่งมิลหรือครึ่งเซน
ครึ่งเซน
อ๋อเกือบครึ่งเซน
70ครึ่งเซน
นี่70
ครึ่งระหว่าง71นั่นน่ะ
ไม่70นี่
อ๋อ
นี่ครึ่งนี่เกือบถึง
ระหว่าง71ครึ่งกลางระหว่าง71
เออเกือบถึงหนึ่งนั่นแหละ ตอนนี้นอนนิกกี้ก็มาแล้วนะพี่
นิกกี้นิกกี้นิกกี้
มามาหามหามมานี่แล้วหามหาน้อยไปจ่อย
มาสิกตาเลียกันนะครับ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
งานเข้า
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 ค้าง
บอกสวิตช์ล็อกบอก
เกินไปแล้ว
งานเฮามันแข็งแล้วนี่
เกิดอะไรขึ้นครับ
สวิตช์ฝนจะเสียได้นี่
งานห้าวแล้วครับตอนนี้
งานเฮายังพงมันไม่เด้งกลับ
ไม่ได้ครับ งานห้าวแล้วครับ
งานเฮาต้องเอาครีมมาดึงออก งานเฮา
ไม่ได้กลับ
มีครีมไหมยังพง
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
ไม่เป็นไรอ่ะอันนี้ได้แล้วก็อัดไป เดี๋ยวอันถัดไปค่อยแก้ไข เรื่องซ่อมนี่จังพงถนัดเนาะ
ก็เองไหนเรื่องซ้ำนะ
เกิดอะไรขึ้น
ถือกล้อง
คือก็งานห้าวานห้าวครับผม
งานเฮาง โอ้
อ่ะก็เป็นคลิปสั้นๆเลยสิ
ก็ผมวิ่งแนวมาแบบนี้นะ FC เด็กมาด้านบนแบบนี้นะฮะด้านหลัง
นี่ครับผม FC นะครับที่มาอยู่ด้วยกันนะครับอยู่กับ
นี่นะพี่น้อง
เจ้าสายลุยนะครับสวัสดี
นี่
FC วิ่งเซกันนะครับผม
ใส่ไม้ฝาเชล่านะครับ FC ทุกท่าน
ไม่เป็นเซล่ากันนะครับผม
นี่นะ ใส่โครงเหล็กเป็นที่เรียบร้อย
มันก็ออก
ทำไมผมใส่เหล็กก่อนที่จะฉาบนะ FC
อืม
คือ
เหล็กออกเออ
เราใส่เหล็กนี่
เด้งแล้วเด้งแล้วเด้งแล้ว
เราจะ
เด้งแล้วนะครับผม FC
โอเคนะ FC ท่านก็ฝากคลิปไว้เท่านี้
นะครับผมเด้งแล้วนะครับผม
นี่คือเนื้อปูนนะเราปู
สีน่ารักนะครับที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม
ประมาณ1 เซน
อยู่ของซอนโจ้สายลุยนะครับผม
FC
อยู่ด้วยกันนะครับ FC นั่นนะที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม
เอาปูนยัดเข้าไปนะฮะ
คุณยันทับไปกันนะครับ
เพื่อความแข็งแรงอีกทีนะครับพี่น้อง
อันนี้น่าจะยาวเกินไปใช่ไหมครับ
อันนี้เหรอครับเอาเนี่ยนะครับพี่น้องก็เร่งงานนะครับ พี่น้องดูว่าได้หรือเปล่าเนาะ
ครับ FC นั่นนะครับ ที่มาอยู่ครับ
โอ้มัน
มันใหญ่โพด
ดูจุ๊บ
โลดเสริมแม่เค้ก
งานห้องนะครับ
โจ้งานเข้าตลอดเลยโจ้
งานเท่ากัน
เรียบร้อยแล้วนะคะประตูห้องนอนนะทั้งสองห้องนะนี่ห้องที่สองอันนี้ห้องแรกนะคะหน้าต่างนะหน้าต่างเรียบร้อยประตูมาใส่วงกบเรียบร้อยเนาะแต่ยังไม่ได้ใส่บานประตูนะคะ FC ก็บ้านก็ก็เกือบจะสำเร็จไปประมาณสัก60%
ทำไมมิดจะม้อยอยู่
คือเชื่อมนอนหลับนะครับผม
ช่วงหลับแล้ว
งานไฟมอด
ไฟหมดเรียบร้อยแล้วครับผม
มอดมืดมิด
ดูปลั๊กเนี่ยพี่โจโอ้
โจ้เหยียบมันทำไมเนี่ย
มอดอีกแล้ว
ปล่อยแม่ มันหลวมเนาะ
เอาใส่รูอื่นนะโจ้
ได้ไหมทีนี้เอาเดี๋ยวเราจับแม่อันนี้ไปปล่อยกันนะพี่น้องนะมันจะฟันเราไหมหุ่นแล้วหุ่นแล้วพี่น้องคนที่ฟันเฮาได้เฮาเสือไปปล่อยไปฟันพี่
น้องไอเดียกินมาม่านะครับผม ตอนนี้ <laughs> กินกล้วยตอนนะครับ สีน่ารักนะครับผม สวัสดีนะครับ ขอบคุณ FC ท่านนะครับที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ FC น่ารักนะครับผมที่อยู่ด้วยกันนะครับ
ย้าย ย้าย ย้าย
เค้ก เค้กมา เค้ก ยายนั่งร้าน เค้ก ยาย
ทีเดียวนะ ก็เป็นฝีมือนะคะ บ้านหลังแรกนะคะ ที่เราแยกตัวออกมานะ
จิ้ว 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 จิ้ว
หนึ่ง สอง สาม
โย่ 141 ครึ่ง
กินไม่หมดเลยครับ
ทำอะไรกันนะครับผม ไปดูพ่อหนุ่มทำอะไรกันนะครับ FC น่ารักจังเลย ด้วยกินนะครับ
เล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็ก
เค้ก ตัดเหล็ก เค้ก ตัดเหล็ก ตัดเหล็ก นี่ครับน้องไอเดียไปถ่ายคลิปหน่อยไอเดีย FC น่ารักนะครับ สมที่อยู่ มันเจอสายด้วยนะครับ ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ